Nou, dan meten we straks eerst even.
เราก็เลยเขาสร้างกรอบขึ้นมาก่อน แล้วก็ใช้ไม้อัดหนาเนี่ยประมาณ 20 มิลเนี่ยอัดเข้าไปเพื่อที่จะให้มันเกิดความแข็งแรง ในการยึดเกาะอะไรต่างๆ อันนี้ก็เลยเป็นงานอีกชั้นหนึ่งที่ออกมา ในส่วนจุดนี้
เหมือนยิปซัมนะเจ้าคะแผ่นกัน
อันนี้เป็นไม้อัดเนี่ยเป็นแผ่นไม้อัดเลยอันนี้ส่วนด้านในเนี่ยจะมีความหนา เนี่ย แต่เวลาถ้าเป็นแผ่นยิปซัมเนี่ยมันการยึดเจาะอะไรมันจะไม่แน่น ใช้ระยะเวลานานๆไปมันก็จะหลุนออกมาได้ง่ายแต่ไม้อัดเนี่ยด้วยความหนาแน่นของ เนื้อไม้ แล้วก็โครงสร้างไม้ด้านในเขาจะทำการยึด แล้วก็ความเรียบความอะไรมันก็จะสามารถ เนื่องจากชิ้นงานด้านหลังเรามันเป็นระนาบเดียวกันเราก็เพื่อให้มันแนบสนิทยิ่งขึ้น เวลาเจอลมเจออะไรมามันก็จะไม่ทำให้ชิ้นงานนี้สะบัด นี่เป็นลักษณะของงานที่ เราได้แนะนำให้ช่างให้เสริมตัวนี้ขึ้นมาอีก
และที่พระอาจารย์บอกว่าใช้กาวอันนั้นยังใช้เหมือนเดิมนะเจ้าคะ
กาวนี่จะใช้ในส่วนของใบละกากับ ของใบละกาหางหงส์ก็คือส่วนไม้ที่เป็นแนบข้างหน้าจั่วตรงนี้ นี่คือต้องใช้กาว อันนี้เป็นงานสกรู ยึดลงไปแต่เนื่องจากงานไฟเบอร์ตัวนี้มันไม่สามารถที่จะเจาะไปได้เพราะว่าข้างด้านในมันกลวงดังนั้นก็ต้องใช้กาวทาไม้แล้วก็ใช้กาวอีกชิ้นหนึ่งทาที่ไฟเบอร์กลาส แล้วก็แปะลงไปแล้วก็ใช้ตัวสกรูยึดเพื่อให้ชิ้นกาวมันแห้งก่อนแล้วค่อยถอดออกทีหลัง อันนี้ก็คืองาน แล้วเมื่อเช้าก็บริษัทกาวตอนแรกว่าจะมาส่งวันศุกร์ที่แล้ว ก็เพิ่งเราโทรตามก็เพิ่งมาส่งในช่วงประมาณสัก 9:30 ของวันนี้ ก็คือ ดังนั้นในส่วนวันนี้ก็คือของส่วนหน้าบันทุกส่วนเนี่ยเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะพอติดตั้งเสร็จแล้วก็จะมีส่วนของไม้ที่ยื่นออกมารองรับของตัวใบละกาตรงนี้ อันนี้เป็นงานที่ช่างต้องมาเสริมให้เรา เพราะว่าที่ประเทศไทยที่อาตมาบอกว่ามันต้องเป็นงานที่เป็นโครงสร้างที่ยื่นออกมาจากโครงสร้างตั้งแต่ที่แรกเลย มันเป็นตัวรับน้ำหนัก แต่ตอนนี้เขาจะทำแบบว่าทำเสริมให้เป็นตัว พรางเพื่อให้มันถูกกับลักษณะของงานสถาปัตยกรรมไทยเฉยๆงานที่มันยื่นออกมาตั้งแต่โครงสร้างมันจะมีความแข็งแรงมาก เพราะมันตัวยาวมาตั้งแต่โครงสร้างไม้ตั้งด้านหน้าเลยนี่อันนี้คือโครงสร้างเดิม มันจะแข็งแรงอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นโครงสร้างที่เสริมขึ้นมาอย่างนี้มันก็จะชนแค่นี้น้ำหนักการรองรับมันก็ จะไม่แข็งแรงได้ถึง 100% แต่ว่ามันก็มีส่วนที่ยึดค้ำรองไว้ นี่ก็คือในส่วนของชิ้นงานในการติดตั้ง ถ้าเป็นไม้อัดแค่นี้เราคิดว่าความแข็งแรงมันก็คงจะไม่พอ ถึงเขาจะสุบลงมาจากโครงสร้าง ถึงงานเราจะหล่อมาแล้วก็เสริมเหล็กมาด้วย เสริมเหล็กมาเพื่อที่เขาแต่ว่าเราดูแล้ว เนื่องจากสภาพอากาศลม กลัว เวลาลมแรงๆก็จะทำให้ชิ้นงานนี้มันเคลื่อน แล้วก็ตรงรอยตะเข็บต่างๆที่เราเชื่อมมันก็อาจจะมีรอยแตกรอยปริขึ้นมา
โอ้โฮแต่อันนี้ไม้นี่ก็แข็งเลยนะเจ้าคะ
ก็ไม้ตัวนี้ก็แข็ง
อ๋อ
อันนี้ช่างก็ทำเสริมขึ้นมาแต่ก่อนเขาไม่ได้ทำเสริมขึ้นมาเขาจะทำเฉพาะด้านใน แต่เราบอกว่าเนื่องจากงานที่จะรองรับชิ้นงานเรามันใหญ่ แต่ว่าที่เขาออกแบบมาชิ้นงานใบละกาเขาแค่ความหนาแค่18 มิลเอง เป็นแค่ไม้อัดฉลุ ทีนี้พอเรามาทำงานเราบอกว่ามันไม่มิติเราก็เป็นไปทำงานที่มันหล่อขึ้นมาให้เป็นลายที่โดดเด่นมา นี่ก็คือในส่วนที่เรามาทำให้เขาเสริมขึ้นมา เพื่อรองรับชิ้นงานตอนนี้
ข้างล่างอะค่ะที่ยังต้องยื่นมาอีกเกือบเมตรนั้นเราจะทำอะไรอะเจ้าคะ
หมายถึงตรงใต้หลังคาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อนี่เป็นส่วนที่ค้ำของส่วนใบของส่วนใบละกา ซึ่งถ้าเราเห็นมันจะมีส่วนที่เป็นงวงอายาลาอยู่ตรงนั้นเขาไว้สำหรับรองรับน้ำหนัก
ค่ะ
ดังนั้นส่วนของอกไก่ส่วนจุดนี้เวลาเราขึ้นชิ้นงานเนี่ยมันเป็นที่ แนบวางชิ้นงาน
ค่ะ
เราไปถือตลอดก็ไม่ได้ดังนั้นเขาจะหาจุดผ่อนในการจุดวางไว้ อันนี้เขาหาเป็น center ระหว่างกึ่งกลางของจั่วอกไก่เฉยๆ ในส่วนของหน้าบันที่มันจะมาชิดกันพอดี อันนี้เขามาค้ำไว้แล้วในส่วนที่มันเป็นตัวล็อกคืองวงอายาลาตัวนี้ก็เป็นส่วนไม่ให้ชิ้นงานหล่นลงไปคุณภาพของไม้ถ้าเขาแห้งจริงๆเขาอบมาการยืดของไม้นี่ก็มันจะเกิดเอฟเฟกต์น้อยกว่า แต่ถ้าเป็นกับสภาพอากาศเนื่องจากไม้ที่นี่เป็นไม้สนแล้วก็มันเข้ากับสภาพอากาศที่นี่ได้ ความชื้นหรือความร้อนอะไรต่างๆมันก็มีการเซตตัวหรือว่ามีการคลายตัวโดยอัตโนมัติอยู่ เนื่องจากสภาพอากาศอยู่ที่นี่ฝนนี่ก็ไม่ได้ตกหนักมากแล้วก็แดดก็ไม่ได้จัดแล้วก็ฤดูนี่เขาก็อยู่สั้นแค่3 เดือนเพราะมี4 ฤดูแต่ประเทศไทยนี่คือแค่3 ฤดูแล้วมัน หนึ่งฤดูมันก็4 เดือนแล้วก็ เวลาหน้าฝนฝนก็จะตกหนักมากเวลาร้อนมันก็จะร้อนมากดังนั้นการคายตัวของน้ำมัน เนื่องจากดูดน้ำไว้เยอะ การคายตัวก็ช้าเมื่อมาเกิดกับอาการร้อนมันก็เหมือนเราเอาวัสดุอะไรไปต้มใส่น้ำไว้ มันก็จะทำให้บิดเบี้ยวได้อันนี้ในส่วนของไม้ แต่เราเป็นห่วงก็คือเรื่องของไม้ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้ไม้ ในส่วนของไม้จริงให้เรา มันเป็นของส่วนของไม้อัด แต่เขาก็เป็นส่วนของ waterproof เนี่ยพอมันจะเกิดขึ้นเงี้ยความราบเรียบมันจะไม่มี พอราบเรียบไม่มีปุ๊บมันก็ ถ้าเป็นบ้านเราอ่ะเวลาเจอฝนจริงๆเจอความร้อนมันจะแตกออกเป็นชั้นเลย แต่อันนี้เขารับประกันให้เราบอกว่า อันนี้ทนสภาพอากาศแต่ว่าเราก็เพื่อความแน่ใจเราเลยเคลือบให้เขา ทุกด้านเลย ตามปกติเราทาแต่หน้าให้เขาตรงนี้เราจะไม่ทา ดังนั้นเราก็เคลือบให้เขาทั้งหมด อย่างน้อยๆก็เป็นการป้องกัน cover ชิ้นงานไว้ก่อน
อันนี้เป็นไม้แท้ทั้งดุ้นเลยใช่ไหมเจ้าคะไม่ใช่ไม้อัด
อันนี้เป็นไม้อัด อันนี้เป็นไม้อัดถ้าไม้แท้เนื้อจะอย่างนี้
มันจะเรียบกว่าใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ แล้วความหนาแน่นของไม้มันจะสูงกว่า อันนี้อาศัยเป็นไม้แต่ละชิ้นมาอัดด้วยน้ำยาหรือกาว ในส่วนเป็นชิ้นงานของส่วนไม้อัด เขาจะอัดเป็นชิ้นๆชิ้นๆ นี่แหละเวลาเราทายังไงมันก็ไม่เรียบเพราะว่าตรงนี้มันเป็นไส้ขี้เลื่อย ไส้ขี้เลื่อย ผสมกาวอัดเป็นแซนด์วิชไป ก็
เรียกแซนด์วิชเลยนะเจ้าคะ
ใช่เป็นแซนด์วิชเลยเพราะว่าเขาอัดไป เอฟเฟกต์ก็คือมันมีการแตก แต่ก่อน
มันแตกได้ใช่ไหมเจ้าคะ
ก็ เป็นธรรมชาติของไม้แต่ว่าถ้าผ่านกระบวนการที่เลื่อยแล้วอบตามกระบวนการจริงๆ เขาก็จะไม่แตกร้าวขนาดนี้
แต่อันนี้ไม้เขาบอกว่าดูวงปีแล้วมันโอ้โหหลาย20 ปีเลยนะเจ้าคะ
อันนี้น่าจะเกินนะ ถ้าเริ่มปักหมุดตั้งแต่ แรก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23น่าจะอยู่ประมาณสักเกณฑ์20 กว่าปี โด
โอ้โห
ยประมาณ
ค่ะ
สำหรับตัวไม้ท่อนใหญ่ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่โตพอสมควร อีก 2-3 ลูกมาช่วยวันนี้ ช่างบริษัทกับบริษัทกับช่างวัดมาช่วยกัน
อันนี้ฟัน อันนี้ อันนี้ เขาฟันไวเนิลเราน่ะฟันโมนิเกิลโยม บริษัทฟันโมนิเกิล
เหมือนกันเลยเจ้าค่ะ
ใช่คนละบริษัทกัน
พระอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างเจ้าคะขั้นตอนถึงตอนนี้
โอ้ก็ พอเห็นแล้วก็ ดีใจมากอะโยมมันมองแล้วมัน มันสวยสดงดงามมากกว่าที่เราคิดเยอะอะพอมันอยู่ข้างบนแล้วครับ
เดี๋ยว ได้
ครับแต่จากอยู่ที่ข้างล่างนะจะมองข้างล่างแต่มองข้างบนสุดแล้วก็โอ้โหมันคุ้มค่าโยม ที่มา คุ้มค่าตั้งแต่ คิดว่ามาที่นี่แล้ว อย่างน้อยหนึ่งในชีวิตหนึ่งอะ เราบวชมาเป็นพระเรานั้นไม่เคยได้สร้างอะไรแบบนี้ มากมายเท่าไหร่โดยเฉพาะที่เมืองไทย มาอยู่ที่เราถือว่าเรา ได้ เรียนรู้แล้วก็ได้ มีพิสูจน์ฝีมืออะไรต่างๆเพื่อให้คนที่นี่ได้เห็นว่าสถาปัตย์ของ ตยกรรมของเราก็มีทรงคุณค่าอย่างมาก ในส่วนนี้
แผ่นไม้อันไหนเจ้าคะที่พระอาจารย์ทาสี
เกือบทุกแผ่นแหละโยมเกือบทุกแผ่นทั้งหมดทั้ง หน้าบันหน้าบันใหญ่เนี่ยก็ หน้าบันใหญ่นี่ก็จะไม่ คือไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่ารายละเอียดของหน้าบันใหญ่เนี่ยมันรายละเอียดมันน้อยโยม ไม่เหมือนกับหน้าบันเล็กตัวนู้นมันมีรายละเอียด เล็กๆมากมายที่เราจะต้องทำให้ประณีตที่สุดนะในส่วนของหน้าบันเล็กตรงนั้น ก็เลยหน้าบันเล็กเนี่ยจะยากกว่าหน้าบันใหญ่ตรงนี้
หน้าบานเล็กนี่หมายถึงข้างหลังใช่ไหมเจ้าคะ
หน้าบันเล็กนี่คือหน้าบันเล็กจะอยู่ตรงนู้นโยม
ติดกับโลโก้
กับซิโกโลโก้ซึ่งจะมาติดอยู่ตรงนี้ที่หน้าบานที่ตรง หน้า ตรงหน้าบานเล็กตรงนี้ที่ตรงกลางตรงนี้นะ เป็นสิ่งอะไรที่ยากมาก เพราะว่าเราจะต้อง ไม่ให้ทับกับสีทองที่เราได้ทาเอาไว้ มันถ้าทับกับสีทองมันก็จะเหลื่อมล้ำมันก็จะไม่เกิดมิติเกิดความสวยงามนะ ก็ถือว่า เป็น สิ่งที่ภูมิใจที่สุดก็แล้วกันนะสำหรับงานชิ้นนี้ที่มาปรากฏอยู่บนโบสถ์วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมของเราเนี่ย เป็นงานชิ้นแรกด้วยซ้ำไป <laughs> ถ้าจะบอกว่าแล้วก็ภูมิใจมากที่สุดเลย ครับ
โอ้โหรอยหัวสกรูเนี่ยรู้สึกจะหลายวันนะเนี่ยยังไม่เชื่อม <laughs> อันนี้เป็นงานส่วนที่เราต้อง รับผิดชอบอีกส่วนหนึ่งคือมาเก็บรายละเอียดให้เขา งานเก็บหัวสกรู จัดกาวลงสีใหม่
ต้องแม่นยำเลยนะเจ้าคะ
ก็ต้องแม่นหรือพวกงานพวกนี้คือมันเป็นงานประณีตศิลป์นะนี่ถ้าเป็นในลักษณะอย่างนี้เนี่ยถ้าประเทศไทยก็ถือว่าก็ยังไม่ผ่าน ถ้าเข้ามา มันยังมีความห่างอยู่ คือเราเนี่ยต้องเข้าสนิทเป๊ะเลยเนี่ยเข้ามันจะไม่เหลื่อมอย่างนี้
ครับผมครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราก็โป๊เอาโป๊ กาวไอ้โป๊ ปัตเตอร์แล้วก็เราทำสีใหม่มันก็จะกลืนได้เพราะว่าเขาอยู่ในส่วนที่สูงด้วย ในส่วนรายละเอียด ถ้าชื่องานสถาปัตย์เนี่ยมันจะเกี่ยวกับของธรรมชาติหมด อกไก่ก็คือถ้าเป็นของส่วนหน้าอกไก่ที่มันกระดูกอ่อนนะมันจะเป็นออกนั่งแหลมป้านๆอย่างนี้เป็นส่วนหน้าอกไก่ เป็นสามเหลี่ยมเป็นคล้ายๆรูปดอกจิกทั้งหมด แต่ว่าถ้างานไทย อกไก่ของเราจะไม่เป็นแป้นอย่างนี้ของเราจะขึ้นมาเป็นรูปข้าวหลามตัด จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ขวางมาอีกนั่นนึง ซึ่งการรับหนักมันจะได้สูงกว่าพวกนี้อีกแล้วก็เกิดมิติก็คือมีความ balance กันเป็นลักษณะของลูกเต๋าที่หันข้างกลับขึ้นมาโดยเอาสันมาตั้งขึ้น มันก็จะเกิดเป็นมิติกัน แต่ว่านี่ก็ใช้ในส่วนของประโยชน์นะ ถ้าเราทำยื่นออกมาอย่างนี้มันจะบางส่วนของรายละเอียดแต่ถ้าคนไทยเวลาเขาทำเขาจะคิดอะไรไปรอบด้านทั้งหมด ทำให้โครงสร้างแข็งแรงด้วยแล้วก็ไม่บัง ในส่วนของลวดลายชิ้นงานด้วยนี่ก็คือส่วนของรายละเอียดของงานสถาปัตยกรรมไทย